สวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพครับผมกนกศรีวิชัยนันท์ครับปลัดจังหวัดเชียงใหม่ครับได้รับการมอบหมายจากท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้มาแถลงข่าวในนามของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การแพร่ระบาดโรค Covid-19 ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ในวันนี้นะครับตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับลดลงเหลือเพียง3รายนะครับแล้วก็มีพี่น้องของเราที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลสนามอีก251รายนะครับสำหรับสถานการณ์ในภาพรวมนะครับด้านสาธารณสุขนะครับและข้อมูลต่างๆจะขอให้ท่านดร.ทรงยศคำชัย ท่านหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้นำเรียนให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ สำหรับสถานการณ์โรค Covid-19 ประจำวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม 2564 วันนี้นะครับ จังหวัดเชียงใหม่มีข่าวดีอีกแล้วเราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เกือบต่ำสุดแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มมีการระบาดมาตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนนะครับวันนี้เราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพียง 3 รายเองนะครับก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 4,036 ราย รักษาหายแล้ว 3,636 รายคิดเป็นร้อยละ 90 ของผู้ติดเชื้อทั้งหมด ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 381 รายแยกเป็นรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนาม 251 รายโรงพยาบาลรัฐ 102 รายโรงพยาบาลเอกชน 28 ราย ในจำนวนนี้แยกเป็นกลุ่มสีเขียว 295 ราย สีเหลืองลดลงนะครับเหลือ 55 รายสีส้ม 23 รายแล้วก็สีแดง 8 ราย สำหรับวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก 1 รายนะครับทำให้ยอดผู้เสียชีวิตของจังหวัดเชียงใหม่สะสมอยู่ที่ 18 รายด้วยกัน โดยในรายละเอียดของผู้เสียชีวิตนี้ รายนี้นะครับเมื่อวานนี้ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ก็ได้แจ้งรายละเอียดไปล่วงหน้าก่อนแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นการ บวกเพิ่มนะครับเพื่อให้เห็นว่ายอดผู้เสียชีวิตสะสมของเราก็อยู่ที่ 19 รายด้วยกันส่วนยอดการตรวจคัดกรองหาเชื้อในกลุ่มผู้เสี่ยงสูงหรือว่าผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ ก็พบว่ามีผู้มีผลบวกลดลงเช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้ตรวจไปทั้งหมด 1,112 รายพบผู้มีผลบวกเพียงร้อยละ 0.36 ลดลงเยอะมากนะครับ เมื่อพิจารณาแยกตามจุดตรวจแล้วการตรวจคัดกรองในโรงพยาบาลเอกชนก็ยังมี
มากมายครับ
การพบผู้มีผลบวกสะสมอยู่ที่ร้อยละ
ทั้งภาค รัฐ
8.07 นะครับส่วนโรงพยาบาลรัฐก็พบรองลงมาร้อยละ
เอกชน ที่
7.37 ในด้านปัจจัยเสี่ยงนะครับก็ยังคงเป็นเช่นเดิมนะครับการติดเชื้อจากการสัมผัสในครอบครัวนะครับแนวโน้มที่กราฟ
สำนักนายก รัฐมนตรี เหล่ากาชาด
ขึ้นตรงจอนะครับท่านจะเห็นว่ามีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับส่วนการสัมผัสในที่ทำงานที่เป็นเส้นสีส้มก็ยังคงพบ่อยู่แต่ก็ลดลงแล้วนะครับส่วนการสัมผัสในชุมชนสถานบันเทิงและก็นำเข้าจากต่างจังหวัดไม่พบผู้ติดเชื้อจากสาเหตุนี้มาหลายวันแล้ว
จังหวัด เชียงใหม่ วันที่ สมาคม ตางๆองค์กร ภาค ประชาชน
ในด้านทีมตรวจคัดกรองเชิงรุกในวันนี้นะครับทางทีมตรวจคัดกรองเชิงรุกของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ทำการออกตรวจคัดกรองที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดเชียงใหม่นะครับจำนวนผู้ที่เข้ารับการตรวจคัดกรองทั้งหมด 197 รายก็สำหรับผลการตรวจก็จะออกในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะมาเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สำหรับเมื่อวานนี้นะครับทีมตรวจคัดกรองของโรงพยาบาลเอกชนนะครับซึ่งก็เป็นทีมร่วมของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ออกตรวจเชิงรุกนะครับในกลุ่มลูกจ้างประกันสังคมนะครับตามโครงการของ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดนะครับที่บริษัทลานาการเกษตรและอุตสาหกรรมอำเภอสารภีนะครับเมื่อวานตรวจไปทั้งหมด198รายก็ ไม่พบผู้ติดเชื้อก็คือเป็นลบทั้งหมดนั่นเองนะครับสำหรับคลัสเตอร์ต่างๆนะครับในวันนี้ก็ตามที่ท่านได้ทราบนะครับว่าเรามีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มเพียง3รายเพราะนั้นก็คือไม่มีคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นนะครับก็ในส่วนของคลัสเตอร์ที่ยังคงพบผู้ติดเชื้ออยู่นะครับวันนี้มีเพียง1คลัสเตอร์ด้วยกันนะครับก็คือ คลัสเตอร์ของบ้านแพะข่วงเปาอำเภอจอมทองนะครับแต่ว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ไม่ได้อยู่ในเขตของ ตำบลข่วงเปานะครับอยู่ที่เขตอำเภอเมือง มีการสัมผัสกันระหว่างเพื่อนนะครับที่ทำงานร่วมกันแล้วก็ผู้พบเชื้อรายใหม่เนี่ยก็เป็นแฟนของ ผู้ป่วยรายใหม่ที่รายงานไปเมื่อวานคือรหัส CM4114 นะครับสำหรับคลัสเตอร์ ของบ้านข่วงเปานี้นะครับก็มีการแพร่กระจายไป 2-3 อำเภอด้วยกันตอนนี้มีผู้ติดเชื้อรวมกันทั้งหมด11รายด้วยกันนะครับโดยในส่วนของการค้นหาเชิงรุกนะครับกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับก็ทั้งหมด201รายแยกเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง104ราย ผู้สัมผัสร่วมบ้าน6รายด้วยกันนะครับก็แยกเป็นผู้สัมผัสในชุมชนและที่ทำงาน98รายนี่คือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำก็อยู่ในชุมชนบริเวณรอบๆบ้านใกล้ๆกันนะครับหรือว่าผู้ที่มาร่วมงานศพนะครับก็จำนวนทั้งหมด97รายทั้งผู้เสี่ยงต่ำเนี่ยนะครับก็มีผลเป็นลบทั้งหมดสำหรับผู้ที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่ผลออกมาแล้วเป็นลบนะครับยังไงก็ตามท่านก็คงต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับจนครบ14วันแล้วก่อนที่จะครบ14วันก็จะมีการตรวจหาเชื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าระหว่างการกักตัวท่านมีอาการนะครับมีไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกนะครับจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รสนะครับหรือว่ามีผื่นหรือว่า ตาแดงอาการใดอาการหนึ่งนะครับก็ให้ขอเข้ารับการตรวจคัดกรองได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านของท่านได้ทันทีนะครับส่วนผู้ที่มีเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำท่านก็ต้องสังเกตอาการที่บ้านตนเองนะครับจนครบ14วันก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นคลัสเตอร์ต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ และสุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอฝากเตือนพี่น้องประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านนะครับถึงแม้ว่าวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเราจะลดลงแล้วนะครับแต่การ์ดของท่านอย่าเพิ่งตกมาตรการในการป้องกันโรคส่วนบุคคลนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากที่ทุกท่านจะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับเพราะว่าในตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์เราจะสงบแต่ในจังหวัดต่างๆนะครับที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดก็ยังไม่สงบเลยเพราะฉะนั้นเราต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับและที่สำคัญนะครับก็ต้องฉีดวัคซีนกันให้เยอะๆนะครับให้ได้ 70% ของประชากรจังหวัดเชียงใหม่เราถึงจะมีภูมิคุ้มกันหมู่นะครับในขณะนี้นะครับยอดการจองฉีดวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่ของพี่น้องคนเชียงใหม่นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับก็อยู่ที่ 141,000 กว่ารายนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่ยังไม่ได้จองนะครับลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนกันเข้ามาเยอะๆเพื่อเชียงใหม่เราจะได้เดินหน้าต่อไปโดยสามารถจองได้2ช่องทางนะครับช่องทางแรกก็คือแอปพลิเคชันหรือว่า LINE หมอพร้อมนะครับซึ่งช่วงนี้ก็จะสามารถจองได้เฉพาะผู้สูงอายุและก็ผู้ป่วยเรื้อรัง7กลุ่มโรคก่อนนะครับส่วนประชาชนทั่วไปที่มีอายุ 18-59 ปีอดใจรออีกนิดนะครับวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ทางแอปหมอพร้อมก็จะเปิดให้ท่านจองได้นะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับถ้าช่วงนี้ท่านยังไม่พร้อม หรือว่าแอปหมอพร้อมยังไม่พร้อมที่จะให้ท่านจองนะครับท่านก็สามารถเดินเข้าไปที่โรงพยาบาลที่ท่านรักษาอยู่หรือว่าโรงพยาบาลที่อยู่ในอำเภอของท่านรวมทั้งรพสต.และพี่น้องอสม.เพื่อลงชื่อนะครับจองสิทธิ์ไว้ก่อนว่าท่านมีความประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนนะครับก็มาร่วมกันฉีดวัคซีนเยอะๆนะครับ ตัวผมเองก็ฉีดมาแล้วนะครับก็อาการปกตินะครับก็แข็งแรงเหมือนปกติเลยเพราะนั้นท่านไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของ ผลข้างเคียงของวัคซีนนะครับวัคซีนมีความปลอดภัยฉีดในจุดที่ โรงพยาบาลที่เราเตรียมไว้ให้นะครับจะมีความปลอดภัยสูงเพราะฉะนั้นมาฉีดกันเยอะๆครับแล้วเชียงใหม่เราจะได้เดินหน้าต่อไปด้วยกันครับต่อไปก็ขอเชิญให้ท่านปลัดจังหวัดนะครับได้ ชี้แจงในเรื่องของระเบียบหรือว่าแนวทางต่างๆต่อเลยนะครับ
ขอบคุณครับขออนุญาตนำเรียน2เรื่องนะครับในเรื่องแรกนะครับก็ขอเรียนประชาสัมพันธ์นะครับให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับในเรื่องของมาตรการด้านสาธารณสุขนะครับซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดให้รับประทานในร้านอาหารแล้วนะครับหลังจากที่จังหวัดเชียงใหม่เราได้รับการปรับพื้นที่สถานการณ์นะครับให้เป็นจังหวัดสีส้มนะครับตอนนี้ก็ยังต้องขอความร่วมมืออย่างเข้มแข็งนะครับกับพี่น้องผู้ประกอบการร้านค้าทุกท่านนะครับว่าเรายังคงเน้นย้ำในเรื่องของมาตรการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับในการป้องกันโรค Covid-19 นะครับโดยมาตรการหลักๆเรายังเป็นเรื่องของการคัดกรองอุณหภูมินะครับ การตั้งจุดล้างมือหรือ จุดที่ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มีการเว้นระยะห่างระหว่างโต๊ะนะครับในระหว่างที่รับประทานอาหารนะครับแล้วก็สุดท้ายเรื่องของการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ร้านเราสะอาดถูกสุขอนามัยนะครับขณะนี้นะครับต้องเรียนว่าทางเจ้าหน้าที่ของทางอำเภอทางเทศบาลนะครับและทาง องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็ได้มีการออกตรวจแนะนำนะครับให้กับพี่น้องผู้ประกอบการร้านค้าอย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องผู้ประกอบการร้านค้าทุกท่านนะครับให้ความร่วมมือนะครับเพื่อจะได้มีการปฏิบัติไปในทางเดียวกันนะครับถือว่าจังหวัดเชียงใหม่เรายังคง ยกการ์ดให้สูงขึ้นนะครับจนกว่าสถานการณ์ของเราจะคลี่คลายนะครับ ในเรื่องที่2นะครับจากการที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีการควบคุมนะครับการเข้าออกในพื้นที่5ตำบลนะครับที่มีการพบการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือเป็นกลุ่มคลัสเตอร์นะครับซึ่งใน5ตำบลนั้นนะครับได้แก่ตำบลทุ่งต้อมอำเภอสันป่าตองตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดตำบลยางเปียงอำเภออมก๋อย และอำเภอข่วงเปานะครับ และตำบลข่วงเปานะครับอำเภอจอมทองนะครับก็ขอเรียนว่าในห่วงที่ผ่านมานะครับที่มีการควบคุมการเข้าออกพื้นที่หมู่บ้านตำบลเหล่านี้นะครับพี่น้องของเราที่ถูกกักตัวนะครับเพื่อสังเกตอาการนะครับก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับในเรื่องของทานน้ำใจและสิ่งของมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งถุงยังชีพและเวชภัณฑ์นะครับโดยรับความ ช่วยเหลือนะครับจากทางภาครัฐภาคเอกชนนะครับอาทิสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่นะครับมูลที่สมาคมนะครับห้างร้านต่างๆรวมถึงผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่นะครับเข้าไปดูแลอย่างสม่ำเสมอนะครับก็ทำให้พี่น้องที่ถูก กักตัวนะครับได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่เข้าไปดูแลพี่น้องทั้ง5ตำบลนะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงว่าชาวเชียงใหม่นะครับพวกเราไม่ทิ้งกันนะครับและเราจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังข่าวสารจากศูนย์บัญชาการสถานการณ์การแพร่ระบาดโรค Covid-19 ของจังหวัดเชียงใหม่ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ